ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ พอดีเนาะตอนนี้ ก็มีกระแส พวกเราก็จะได้เห็นข่าว พี่น้องอยู่ชายแดนทหารเนาะที่เหตุการณ์ปะทะกันจนมาถึงทุกวันนี้ เราก็จะได้เห็นว่า พวกเราอยู่แนวหลังเนาะ ก็ จะไปให้กำลังใจ นะ โดย หลวงตาก็นี่วันสองวันนี้ ก็ได้มีชมรมของไลออนอุบลเนาะได้เข้ามา บอกว่า อยากให้ หลวงตา เนาะ ร่วม เลี้ยงอาหารทหารอยู่ช่องบกแล้วก็ ภูมะเขือว่างั้น ซึ่งหลวงตาก็อนุโมทนาเห็นด้วยก็ได้บริจาคปัจจัยไป 50,000 บาทเนาะเพื่อจะ เรียกบอกว่าเป็นเลี้ยงหมูกระทะว่างั้น200 ชุด ชุดละ200ว่างั้น ปกติชุดละ200มัน 60,000 เนาะหลวงตาก็เลยว่าหลวงตาออก 50,000 นอกนั้นก็ให้มีส่วนร่วมไปเขาก็ให้ไป 50,000 เนาะ โดยเฉพาะ ตลอดเวลาเนาะพวกเราอยู่แนวหลังเนาะขอให้กำลังใจทหาร ผู้ประสบเหตุผู้ปะทะผู้ปกป้องอธิปไตยก็เรียกว่า เป็นรั้วของชาติ เนาะพวกเราก็ซึ่งหลวงตาก็อนุโมทนากับ เพื่อนๆทุกคนที่ร่วมเดินทางไปเลี้ยงหมูกระทะเนาะไม่รู้จะกินยังไงหมูกระทะ อย่าเพลินกับหมูกระทะนะ <laughs> จริงไหม แล้วก็ องค์การทหารผ่านศึกเนาะก็ได้มาปรึกษา นิมนต์หลวงตาไปวันไหนไม่รู้วันที่เท่าไหร่ เพื่อจะจัดกิจกรรม ทอดพระป่าสามัคคีเนาะ เพื่อ อะไรนี่แหละเนาะ สร้าง อะไรที่พักหลังคาเพิงอะไรก็ไม่รู้ที่ชายแดน เนาะ ซึ่งหลวงตา ก็มีทางแจ้งมาทางผู้กำกับตชด.มาอยากได้ อะไรนะ สังกะสี เพื่อจะไปมุงหลังคาที่พักตากแดดตากฝนเนาะของ พี่น้องทหารตำรวจนะชายแดนเนาะ หลวงตาก็เลยแจ้งว่า บอกมาว่าจะใช้สังกะสีกี่แผ่นกี่แผ่นอะไรเนี้ย เนาะนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราต้องร่วมมือกันเนาะ ซึ่งไม่ต้องจำเป็นต้องไปแบ่งว่าต้องรองบมีงบอะไรหรอกเนาะเราช่วยได้เราก็ช่วยทันทีเนาะถ้าเรามีเนาะไม่ต้องไป แย่งกันไม่ต้องไปโยนให้ใครหรอกเราอะนะ ทำไปเลยเนาะ หลวงตาก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้เนาะนะ หลายๆงานหลายๆกิจกรรมโดยเฉพาะตอนนี้ กู้ภัย มูลนิธิกู้ภัยหลวงตาสินทรัพย์ก็ตอนนี้ก็มีอยู่จุดที่ศรีสะเกษเนาะที่กันทลักษ์ โดยมีรถยนต์นะสนับสนุนแล้วก็มีเรือ แล้วก็มีกู้ภัยที่อยู่ บุญทลิกไกลๆกันเนาะสำยืนเนาะแถวศูนย์อพยพก็ยังอยู่เนาะ เพราะฉะนั้น การสนับสนุนการเกื้อหนุนเนาะของเราเรียกว่าเป็นชาวพุทธเรามีน้ำใจอยู่แล้วล่ะเนาะ ใครจะว่ายังไงทำยังไงก็เราก็ไม่แล้งน้ำใจที่ จะช่วย พี่น้องที่อยู่ชายแดนเนาะได้รับความเดือดร้อนเหตุการณ์ปะทะกันเนาะ เห็นไหม พวกเรายังให้กำลังใจทหารตำรวจนะและก็ทหารพรานและก็ พี่น้องญาติเพื่อนเราที่อยู่ชายแดนก็ยังมีการเกื้อหนุนอยู่เนาะสนับสนุนมีน้ำใจเข้าไปไม่ขาดสาย ธรรมะเนี่ยนะศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาที่เมตตาและมีน้ำใจ นะ ธรรมะไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครศาสนาไม่มีไว้ทำลายใครมีแต่ช่วยเหลือเกื้อหนุนเพราะฉะนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีแต่คุณไม่มีโทษเนาะมีแต่คุณไม่มีโทษ เพราะฉะนั้น พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ให้โอกาสมีเมตตาธรรมนะหลวงตาเคยพูดเมตตาธรรมค้ำจุนโลกคุณธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศหลวงตาพูดอยู่ประจำเนาะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำหลวงตาพูดย้ำๆไว้ เนาะ การสร้างเหตุที่ดี เนาะที่ดีเนาะ ไม่ว่าถ้าเป็นของดีทำดี ทุกอย่างที่เป็นกุศลเนาะนั่นแหละคือหน้าที่ของมนุษย์เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราต้องตั้งอกตั้งใจ ไม่ต้องหวั่นไหวนะเมื่อวานนี้ หลวงตาก็ได้ ปรึกษาหารือกันเรื่องหลายๆโครงการไม่ว่า สาธารณสุขโรงพยาบาลเนี่ยเห็นไหม โรงพยาบาลดอนจาน อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ จะทำพระป่าสร้าง ห้อง อะไรนะ บำบัดเนาะอะไรนี่แหละ ก็ได้มานิมนต์หลวงตาไปเป็นประธาน นะ วันที่19เนาะวันที่19กันยานี้ ที่อำเภอดอนจานนะโรงพยาบาลอำเภอดอนจานเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเห็นไหมหลวงตาก็จะเดินทางไปเนาะเป็นประธานให้เราก็จะรวบรวม เห็นไหม สนับสนุนนะเห็นไหม เพราะฉะนั้น วันที่19ที่โรงพยาบาลอำเภอดอนจานเนาะตำบล ดอนจานหรือเปล่าไม่รู้เนาะจังหวัดกาฬสินธุ์จะพบกันเจอกันเนาะไปทำบุญร่วมกันเนาะมีอะไรไหมน็อต
มีเป็นคำถามทางบ้านครับหลวงตาจากคุณ พนมไพรครับ ขอถามหลวงตาครับเป็นเรื่องบังเอิญไหมครับที่แม่ทัพภาคสองเกิดมากู้แผ่นดินชาติที่แล้วท่านอาจเป็นทหารเอกของกษัตริย์มาก่อนครับ
กูก็ไม่รู้ เนาะ แต่ว่าในศาสนาเรียกว่าไม่มีบังเอิญเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหรือไม่เป็นเนาะเพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่าชาติก่อนกูเป็นอะไรด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น เอาชาติปัจจุบันดีกว่า <laughs> อย่าไปพูดถึงเรื่องที่เราสงสัยเลยเนาะตอบไม่ได้หรอกเนาะเพราะเราไม่รู้จริงเราจะเอาความสงสัยเอาความเชื่อตัวเองมาเป็นความจริงมาพูดมันไม่เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่วิสัยเนาะ มันอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นั่นแหละเรียกว่าความสงสัยเนาะคาดคะเนคำนวณมันไม่ใช่สัจธรรมเนาะไม่ใช่วิสัยที่จะพูดเนาะหลวงตารู้จากปัจจุบันนี้ว่า หน้าที่ของพลโทบุญสินก็เป็นทหารที่ถือว่าทำหน้าที่เป็นนักรบจน60ปีเนาะจะได้เกษียณอายุตอนวันที่30นี้เนาะ รู้แค่นี้เนาะ
ครับจากคุณพานุเดชครับขอโอกาสหลวงตาครับคำว่าอากาลิโกรู้ได้ไม่จำกัดกาลคือรู้อะไรครับแล้วจำกัดกาลคือจำกัดแบบไหนครับ
อากาลิโก หมายถึงกาลเวลา มันเป็นภาษาธรรมพระพุทธเจ้าว่าโออากาลิโกโอปนยิโกโอปนยิโกนี่น้อมใส่ตนในปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงเรื่องปัจจุบันการเวลาจะผ่านไปยังไงเนี่ยนะเราต้องอยู่ปัจจุบันธรรมเรียกว่าอากาลิโกเนาะโอปนยิโกหมายถึงเราเห็นอะไรก็น้อมมาฝึกตนรู้ทันตนสอนตนนะ นะอย่าทิ้งตนต้องศึกษาตนเห็นไหมรู้สึกตัวนั่นแหละเนาะ อยู่ในปัจจุบันธรรมเนาะนี่เรียกว่าอากาลิโกโอปนยิโกเนาะ
ครับจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับขอโอกาสถามหลวงตาครับ หลวงตาเห็นว่าอย่างไรครับมีคนบอกว่ามีหน้าม้ามากราบขอขมาหลวงตาที่เคยปรามาสครับ
อ๋อ ม้าหรือหน้าแมวกูก็ไม่รู้เนาะกูไม่ได้แต่งตั้งใครทั้งนั้นแหละ จะขมาไม่ขมานะไม่สนใจหรอก จริงไหม เหมือนคนเข้าใจผิดเรื่องกูด่าถั่วแระนี่แหละ ที่จริงกูเนี่ยด่ามันมันยิ้มเลยหลวงตาเมตตามากเขาเรียกว่าถ้าหลวงตาด่ามันนะดีใจไง เพราะหลวงตาโทรวิดีโอคอลไปคุยกับมันแล้ว ไอ้ส่วนแล้วทำไมมึงร้องไห้หนวดเฟิ้มเนี่ย <laughs> คือให้กำลังใจมันไม่ได้ด่ามัน มันบอกว่าโอ้ยขอบคุณหลวงตามากที่หลวงตาพูดถึงมันเพราะมันก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนกัน กูก็เลยอำมันอ่ะมึงแจกแต่ธงชาติก็กูนี่แหละเป็นคนซื้อธงชาติ อ่ะมึงจำไว้นะไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องมึงถามไม่ถั่วแล้วที่ใครเป็นคนออกตังค์ซื้อธงชาติไม่ใช่กูอ่ะเข้าใจไหม หลวงตานี่แหละเป็นคนออกตังค์ซื้อธงชาติให้ถั่วแระแจกกูจะบอกให้ ให้มันรู้จริงมั่งนะก่อนจะว่าอะไรเนาะ แหมยาที่ฟันมันเนี่ยกูเอามาลองขาโต๊ะเนี่ยมันบีบไม่ออกกูว่าไง จริงไหม กูไม่อยากให้มันร้องไห้ใกล้ๆกับบิ๊กเต่ากลัวมันเหม็นปากมันไง <laughs> เขาอำกันเล่นตลกกันนะเนาะ จำไว้นะหลวงตาเนี่ยวิดีโอคอลคุยกับมันให้กำลังใจมันกูเห็นมันร้องไห้กูเลยแซวมันไงโอ้ร้องห่มร้องไห้ยิ่งหลวงตาเนี่ยพูดกับมันเนาะมันก็ยิ่งมีกำลังใจเนาะส่วนแรกก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาคนหนึ่งเหมือนกันจำไว้นะ เชียร์ไทยแล้วมันไม่มีเงินหรอกถ้ากูไม่ซื้อธงชาติให้มันนะ กูจะบอกให้ มันก็รู้ว่ากูนี่แหละเป็นคนออกตังค์ซื้อให้มันมาฮะจำไว้หมดที่ไรก็กูนี่แหละ ออกตังค์ให้เนาะนี่สนับสนุนความเป็นไทยเนาะจำไว้นะแหมไม่รู้ฟ้ารู้สูงแผ่นดินต่ำอะไรว่ากันไปเนาะ
การหลวงตาหน่อยครับอย่างนี้แล้วหลวงตามีคำแนะนำให้ชาวเน็ตที่เป็นห่วงเป็นใยพี่ถั่วแระไหมครับว่ามีแนวทางจะช่วยเหลือพี่ถั่วแระยังไงครับตอนนี้ชาวเน็ตนะครับ
โอ้ยอย่าไปช่วยมันเลยขายก๋วยเตี๋ยวช่วยเมียมันอยู่ <laughs> ถั่วแระเป็นคนเมียดีมีเมียดีภรรยามันสวยด้วยใจดีด้วยทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยเนาะแต่อย่าให้ถั่วแระไปทำนะกินไม่ได้กูไม่ได้เรียกถั่วแระนะกูเรียกถั่วเละ จำไว้ นะก็มันก็ธรรมดาธรรมดา ต้องมีผลกระทบมั่งแหละใช่ไหม ถ้าพัวพันไปถึงไหนเราก็ต้องยอมรับความจริงอะเนาะไม่เป็นไรตัวแรกก็มันก็บริสุทธิ์มันก็ไปชี้แจงหมดแล้วจริงไหม นะแต่หลวงตาว่าหลวงตาไม่รู้หรอกว่าใครบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์แต่อย่างน้อยเราก็ให้กำลังใจมันไงใครให้กำลังใจก็ไม่เหมือนหลวงตาให้กำลังใจมันนะมันว่าอย่างนี้นะ ตัวแรกผู้ด่ามันนี่แหละคือให้กำลังใจมันว่าโอ้ยร้องไห้เลยแค่กูโทรไปด่ามันเนี่ยนะหลวงตาก็พูดอย่างนี้ประจำแล้วก็ตลกทุกคนนะเนาะคนที่รู้จักนะ อย่าว่าแต่ตลกเลยบางทีกูขู่นักมวยนะ มึงรู้ไหม ดีเซลน้อยชอชนะสุการเนี่ย กูยังด่าเลย กูไม่กลัวเข่ามึงนะกูว่าไง <laughs> คุณเข่าเสาโทรเลขไอ้ต้อยเนาะเรียกไอ้ต้อย ดีเซลน้อยชอชนะสุการยูนเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาทั้งนั้นเนาะ เขารู้นะเนาะมีแต่มึงละไม่รู้
โอกาสหลวงตาครับคุณมูทางบ้านบอกว่า ขอบคุณหลวงตาที่เมตตาตอบคำถามเรื่องนี้ครับ
กูปล่อยให้มันด่ากูไปก่อน <laughs> ไม่เป็นไรเนาะอ้าวตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะยมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปรรัสโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ